บ้างนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเผด็จภูริปฏิพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
และคุณอนันต์อัศวนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ประเด็นแรกที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คงจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับทางด้านการเมืองที่หลายๆ คนยังคงเฝ้าจับตาดูอยู่เนี่ยนะคะ เห็นเขาบอกว่า หลังจากที่ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงมุ่งที่จะดำเนินการที่จะฟ้องร้องนะคะ ยื่นถอดถอนทางคุณสุเทพก็ดี คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ดีนะคะ หรือแม้แต่สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์คนอื่นๆนะคะ ในกรณีที่การเสียชีวิตของคุณชาญณรงค์พลศรีลาที่เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคงต้องถามคุณอนันต์นะคะคุณอนันต์คะ
คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาเนี่ยนะครับ พูดถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิม รองนายกรัฐมนตรีเตรียมดำเนินคดีกับคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพ ในกรณีที่ศาล สั่งว่าการเสียชีวิตของคุณชาญณรงค์พลศรีลาเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐว่าพร้อมให้การสนับสนุน โดยขอให้ทุกอย่างดำเนินการตามกฎหมาย ที่ผ่านมามีแต่รัฐบาลที่จ้องจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม นะครับเมื่อถูกถามว่าเกรงว่าจะถูกออกหมายจับในช่วงปิดสมัยประชุมหรือไม่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าคงไม่มีแต่ถ้ามีก็ต้องไปเจอกันที่ศาลทั้งนี้อยากให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา นี่คุณอภิสิทธิ์พูดนะฮะ
ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะมันมีที่มาที่ไปในแบบไหนอะคะคุณเรืองไกรคะ
ครับก็คงเป็นประเด็นที่ ศาลนะฮะ ได้สั่งคดี นะครับกรณีนี้มีการสั่งว่าคดีการเสียชีวิตของคุณจานรงค์พลศรีราเนี่ยนะครับ เกิดจาก นะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยในถ้าได้อ่านรายละเอียดในเรื่องของศาลเนี่ยนะฮะจะไม่ได้บอกว่าทหารเนี่ย นะมาจากหน่วยไหน นะครับมีการโต้แย้งแต่ว่าประเด็นไม่ชัด
ค่ะ
แต่สรุปได้ว่าการตายเนี่ยนะฮะการตายของคุณจานรงค์ที่ว่าเนี่ยนะ เกิดจากการออกคำสั่งของสอช.ครับ ตรงนี้ที่ทำให้DSI นะโดยคุณตาริศเนี่ยก็ออกมาแถลงว่าอย่างนั้นต้องเอาเรื่องนี้ตามคำสั่งศาลอันนี้ตรงไปตรงมาคุณอภิสิทธิ์อาจจะต้องกลับไปอ่านรายละเอียด นะฮะเอาคำสั่งศาลตรงนี้มาดำเนินคดี แล้วก็มันอยู่ในช่วงที่ปิดสมัยประชุมตัวคุณ
ค่ะ
เฉลิมเนี่ยนะฮะท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิม คงไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงอำนาจของ DSI ได้ก็คงจะต้องคอยรับดูนะฮะว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ DSI เนี่ยได้แถลงออกมาแล้วว่าจะดำเนินคดีต่อถ้า DSI ไม่ทำสิครับไม่ตรงไปตรงมาเพราะศาลมีคำสั่งแล้ว นะครับเรื่องนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยต้องเตรียมตัวสู้คดีแล้วก็ตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วยนะครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ออกคำสั่งตั้งสอช.แล้วมอบให้รองนายกขณะนั้นคือคุณสุเทพเป็นผู้อำนวยการรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดประเด็นมันอยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เห็นบอกว่า ทางคุณอภิสิทธิ์ออกมาขู่เนี่ยนะคะหากว่ามีการจับกุมหรือว่ามีการ จับในช่วงที่มีการปิดสมัยประชุมเนี่ยจะต้องเจอกันที่ศาลแน่นอน
อ๋อคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคือทาง DSI คงให้เกียรติท่านนะฮะท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคงต้องมีหมายเรียกไปแต่ถ้าไม่มาอำนาจตามกฎหมายก็ต้องออกหมายจับนะฮะแต่จับเนี่ยก็คงอยู่ในชั้นที่ว่าท่านคง ประกันอะไรไปนะครับไปจับเลย ขังไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวสิ้นสภาพนะครับ
ค่ะคงยังไม่ถึงขนาดนั้นก็คงจะเป็นไปตามขั้นตอนต่างๆนะคะของทางด้านกฎหมายด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของคุณเผด็จกันบ้างนะคะว่ามีความคิดเห็นแบบไหนนะคะสำหรับ
ตามกฎหมายครับ
หัวข้อหรือว่าประเด็นทางด้านการเมืองที่เกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้ฟังที่มาที่ไปของประเด็นถ้าหากว่ามีการขู่ขึ้นมาหรือว่ามีการจับขึ้นมาในช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ยนะคะทางคุณอภิสิทธิ์จะเป็นยังไงหรือแม้แต่ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยจะเดินหน้าในรูปแบบไหนนะคะที่มาที่ไปตรงนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับขบวนการทางด้านกฎหมายด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยทางคุณเผด็จมีความคิดเห็นยังไงคะ
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องตีปาหน้าใสฮะเป็นการตีปาหน้าใสเพราะรู้ว่าในช่วงที่ปิดสมัยประชุมไปแล้วเนี่ย โอกาส ที่จะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีแน่นอนนะฮะก็เลยต้องเกริ่นไปก่อนว่าคุณเฉลิมอย่าแกล้งนะ ก็เป็นการตีปาหน้าใสคือการอ่านป้องกันตัวนะฮะ เพราะว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยเรื่องนี้ต้องถึงศาลอยู่แล้วฮะเพราะว่าในประเทศไทย เรื่องราวการพิพาทเรื่องราวของอะไรต้องขึ้นศาลแน่นอนแล้วกรณีที่มีการสืบสวนเรื่องนี้ก็คือการเริ่มต้นเพื่อนำไปสู่การพิพากษาหรือการหาความจริงในศาลสถิตยุติธรรมเพราะนั้นชัดเจนนะที่ว่าต้องเจอกันที่ศาลแน่ยังไงก็ต้องขึ้น ยังไงก็ต้องเจอแต่เจอแล้วจะเป็นยังไงนั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือการใช้ความชำนาญ ในทางการเมืองก็กล่าวไว้ก่อนคุณเฉลิมอย่ารังแกนะอย่าเล่น ซึ่ง คุณเฉลิมอาจจะตอบง่ายๆว่าเรื่องต่างๆนี่มันเป็นไปตามกลไกของ การปกครองของในระบอบประชาธิปไตยนะนี่ก็ปีกว่าเหตุการณ์ก็เกิดมาแล้วต้อง 2-3 ปีคดีนี้ช้าเกินไปนะครับ นะจริงๆแล้วช้าเกินไปนะฮะเพราะจริงกระบวนการทางนี้น่าจะเร็วกว่านี้เพราะเรื่องราวเนี่ยมันชัดเจน เรื่องราวมันถูกถ่ายทอดเผยแพร่ทางทีวีเรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นระดับเป็นขั้นตอนนะแต่ที่ผม ยังสงสัยกันอยู่คือว่าทำไม เรื่องราวที่เกิดกันก่อนที่จะมีการยิงกันเมื่อปีนั้นน่ะ ผมยังติดใจว่า เมื่อฝ่ายชุมนุมเนี่ยเขาประกาศเลิกแล้วเนี่ยทำไมเราไม่ยอมรับการเลิกของฝ่ายเสื้อแดงเขา ทำไมเราถึงต้องไปกระชับพื้นที่ต่อ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ประเด็นตรงนี้เป็นจุดอ่อนแอเป็นจุดอ่อนที่สุดของประเด็นทั้งหลายแหละ จะไม่มีการฆ่ากันจะไม่มีการตายมากมายจะไม่มีบ้านเมืองถูกเผาถ้า วันนั้นสอช.เนี่ย ยอมรับรู้การประกาศเลิกของกลุ่มคนเสื้อแดง นะฮะที่เกิดขึ้นณบริเวณ ราชประสงค์นะได้มีการถกเถียงกันได้มีการโห่กันระหว่างฝ่ายเสื้อแดงที่ไม่เห็นด้วยกับการเลิกกับฝ่ายที่เห็นด้วยกับการเลิกนะ ทำให้เกิดบรรยากาศซึ่งตึงเครียดมากระหว่างคนเสื้อแดงด้วยกันที่ถนนที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์แต่จุดนี้ ในวันนี้ยังไม่มีใครเอามาพูดถึงหรือกล่าวถึงแต่ในวันในอนาคตนะฮะเมื่อถึงวันเวลาที่ต้องอยู่ในศาลแล้วเนี่ยเรื่องตรงนี้มันจะต้องถูกจับมาพูดกัน ต้องมีการเอาทีวีกลับมากรอเทปกลับเอาเหตุการณ์มาย้อนหลัง แล้วก็เอาตัวละครในขณะนั้นขึ้นมาให้การกันว่า จริงๆเรื่องมันจบแล้ว ใครต่างหากที่ทำให้ไม่จบครับ
ค่ะนะคะจากความคิดเห็นของคุณประเดชนะคะที่ได้เล็งเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วการเมืองมันน่าจะหยุดนิ่งได้แล้วในเรื่องของความขัดแย้งตรงนี้แต่ไปมาก็คงจะกลับคุกรุ่นขึ้นมาอีกนะคะคุณอนันต์คิดเห็นยังไงไหมคะ
คือจริงๆมันน่าจะยุติแล้วนะครับตั้งแต่เสียอายเลิกไปเนี่ยน่าจะยุติไปแล้วแต่ว่าความขัดแย้งมันยังไม่สิ้นสุดยังคงมีการขัดแย้งต่อแต่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนผมว่าแล้วแต่แต่ละฝ่ายต้องไปพิจารณาเอาว่า
ค่ะ
ควรจะทำเรื่องไหนไปถึงเรื่องไหนแล้วก็ทำมากน้อยแค่ไหนด้วยอันนี้เป็นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการเมืองทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะเดายากๆว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกแต่ว่าผมคิดว่าต่อไปความขัดแย้งก็ต้องมีอยู่แต่จะเป็นแบบไหน อันนี้เราไม่รู้นะฮะ
ค่ะนี่ก็คงจะต้องมาดูกันต่อเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเมืองเกี่ยวกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างพรรคสองพรรคหรือแม้แต่ทางด้านการเมืองพรรคอื่นๆด้วยหรือแม้กลุ่มบุคคลอื่นๆด้วยนะคะที่มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทีนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะที่ได้ผ่านพ้นไปเมื่อ2 วันที่แล้วหรือแม้แต่วันนี้นะคะที่ได้มีการอภิปรายที่จะยื่นเรื่องเกี่ยวกับการอภิปรายแบบไม่ลงมตินะคะตรงนี้เนี่ยนะคะทางคุณเรืองไกรมีความคิดเห็นยังไงคะ เห็นเขาบอกว่าทางพรรคฝ่ายค้านหรือแม้แต่ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเดินหน้าที่จะหาเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตโดยเฉพาะในเรื่องของการรับจำนำข้าวโครงการนี้
ครับก็จริงๆมันมี แยกเป็นสองส่วนนะครับ การกล่าวหา เรื่องทุจริตเวลาอภิปรายต้องยื่นถอดถอน
ค่ะ
นะฮะไปที่วุฒิสภาเพื่อส่งปปช.นะแล้วอีกด้านหนึ่งที่เป็นควันหลงนะครับก็จะเป็นการกล่าวหาทางด้านจริยธรรม นะครับเพื่อไทยเนี่ยก็คงจะยื่น ไปแล้วนะฮะประมาณ6คนสสประชาธิปัตย์นะฮะประชาธิปัตย์ก็อาจจะมีสวนหมัดมาบ้าง แต่เรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็คืออันนี้นะครับอย่างที่ท่านประเดชพูดเนี่ยคือเกมการเมือง เพราะการยื่นถอดถอนกันเนี่ยนะฮะ ต้องส่งไปที่วุฒิสภา สอบเสร็จแล้วเนี่ยให้วุฒิสภาลงมติถอดถอน
ค่ะ
คนจะถูกถอดถอนต้องใช้90เสียงนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ในทางปฏิบัติเนี่ยวุฒิเองเนี่ยก็มองหน้าสสมองหน้าประชาธิปัตย์เพื่อไทยแล้วก็เคย ประชุมร่วมกันเรียนหนังสือร่วมกันมันก็รูปหน้าประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมการเมืองยื่นกันแก้เกี้ยวประชาชนอาจจะตามไม่ทันก็เห็นว่าโอ้โหจริงๆอาจจะเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
นะครับแต่อีกอันหนึ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหาตามมาคือถ้ายื่นตรวจสอบ ไปที่องค์กรอิสระ นะครับในข้อกล่าวหาทุจริต อันนี้ ถ้าองค์กร ตรวจสอบเช่นสตง.หรือปปช.ชี้มูลขึ้นมาเนี่ย อันนี้มีผลทางการเมืองมีผลต่อตำแหน่งฐานะ
ค่ะ
นะครับแค่สตง.ไปสอบยกตัวอย่างนะครับในเรื่องการอภิปรายเนี่ย ว่าการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ นะฮะซึ่งมันฟังดูแล้วเนี่ยทำไมบริษัทอยู่ไม่กี่บริษัทเวียนเทียนคนนู้นชนะอีก2อันเป็นพระอันดับนะพระอันดับนี่ก็ราคาก็เท่ากันเป๊ะอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับสตง.ก็จะเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าพฤติการน่าเชื่อว่า สามารถที่จะส่งไปปปช.ถ้าปปช.ชี้มูลเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยนะ คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนะอธิบดีหรือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องเหนื่อยนะเหนื่อยเลยนะครับ อันนี้ก็ฟังได้แต่ก็มีหลายเรื่องที่อาจจะค่อนข้างจะเป็นน้ำนะครับคือไปสร้างหลักฐานสร้างคลิปลงไป ออกภาคสนามเองเนี่ยค่อนข้างมากมากเกินความจำเป็นสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้นะครับทุกคนมีคลิปหมดเลยแต่คลิปนั่นเนี่ยนะครับ มันยังบ่งบอกไม่ได้ว่าการขุดลอกคูคลองหรือแม่น้ำเนี่ยมันต้องทำอย่างนั้นจริงๆหรือไม่นะครับรูปแบบมันเป็นไปไม่ได้ฮะตลิ่งแต่ละที่เนี่ยนะครับแล้วไปรับประกันว่าน้ำมาแล้ว ตลิ่งจะยังอยู่เนี่ยอันนี้โดยสภาพความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้แล้วก็คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะผมชี้ให้เห็นช่องชัดๆนะครับฟังแล้วทำไมไม่น่าเชื่อถือเพราะท่านบอกว่าลุ่มน้ำเนี่ยยาว40กว่ากิโลท่านไปดูเป็นจุดๆๆๆเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเวลา ข้อโต้แย้งทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพอโต้แย้งแล้วน้ำหนักมันหายไปทันทีนะครับอันนี้ก็ให้น้ำหนักส่วนเรื่องประเด็นอื่นเนี่ยต้องถาม ท่านพญาไม้ฮะเห็นว่ามีเรื่องกลาโหมบ้างอะไรบ้าง
ค่ะเชิญค่ะคุณเดชค่ะ
อ๋อเรื่อง ผมสุจริตที่สืบต่อเนี่ยนะฮะก็ ในคุณอภิสิทธิ์บอกว่า นะก็คุณอภิสิทธิ์บอกว่าดีใจที่ประชาชนเนี่ยรู้ทันนะฮะรู้ทันรัฐบาลมากขึ้นจริงๆเนี่ยนะฮะ เราก็คิดว่าประชาชนเนี่ยโง่เง่ากันมาตั้งแต่80 ปีที่แล้ว แต่จริง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลการต่อสู้เผด็จการทุกครั้งเนี่ยประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงตลอดนะฮะ แม้กระทั่งในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านประชาชนก็ได้จัดการดำเนินการไปอย่างที่ ใฝ่ฝันกันว่าเมื่อไหร่เราจะมีรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากกันสักทีหนึ่งนะ ประชาชนยังโง่เง่าประชาชนยังรู้ไม่เท่าไม่ทัน แต่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านเนี่ยประชาชนได้ยืนยันแล้วว่า จะไม่ใส่บัตรไปตามคำขู่คำขอของใครแต่จะใส่บัตรไปตามความเป็นจริงที่ตัวเองอยากได้อยากพบก็คือการให้พรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นการให้พรรคที่ประชาชนเชียร์จนต้องบาดเจ็บล้มตาย ให้พรรคที่ไม่มีการสนับสนุนทางอื่นเป็นของประชาชนตรงๆเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล จริงๆแล้วมันก็จบฮะ ต้องยอมรับว่ามันจบแล้วจริงๆ คือประชาชนได้ตัดสินใจแล้วและประชาชนได้ ทำอย่างที่ต้องทำแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้ เราจะให้กลไกของประเทศกลไกของรัฐธรรมนูญเนี่ยเดินทาง ไปในทิศทางที่ประชาชนต้องการจนกว่าจะถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างไรโดยไม่มีเหตุการณ์อื่นมาแทรกซ้อนนะฮะ ไม่มีการ ล้มล้างหรือฉีกรัฐธรรมนูญอะไรขึ้นมา เราก็ต้องทนไปอีกประมาณ2 ปีกว่าก็จะให้ประชาชนเขาได้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งจริงๆประชาธิปไตยเมืองไทยจบแล้วครับ ประชาชนได้ทำอย่างที่ต้องทำแล้ว นะเพียงแต่ขณะนี้กลไกต่างๆจะยอมรับอำนาจของประชาชนหรือไม่เท่านั้นเองนะฮะที่คุณอภิสิทธิ์ กรุณาบอกว่าดีใจที่คนไทยรู้ทันรัฐบาลมากขึ้นเนี่ยฮะ ผมก็อยากจะบอกว่า คุณควรดีใจฮะ เพราะว่าประชาชนได้เท่าทันแหละในทุกเรื่องทุกราวนะส่วน เรื่องราวที่จะเป็นเรื่องการตรวจสอบทุจริตต่อไปเนี่ย มันจะต้องนำส่งไปสู่กระบวนการใดๆก็ตามแต่องค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาโดยชอบและไม่ชอบ นะตามกฎหมายตาม กฎหมายและตามรัฐธรรมนูญที่ ร่างกันขึ้นมาเองหรือรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเป็นคนร่างนะ ที่ตั้งขึ้นมาจากกลไกของการปฏิวัติสิ่งเหล่านี้ต้องได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะนั้นเราจะอยู่กันแบบ หัวมงกุฎท้ายมังกรยังไงไม่ได้มันก็ต้องมีการแก้ไขกันอีกให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนครับผม
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามรายการกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะการเมืองตอนนี้เนี่ยนะคะมันจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนเนี่ยหลายคนก็คงจะยังไม่ทราบนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีการคิดไปทางด้านนี้ ทางด้านลบก็มีทางด้านบวกก็มีนะคะทางคุณประเดชคิดว่ายังไงคะ
ก็ยังมีเรื่องอยากกลับเรียนไว้หน่อยว่า การอภิปรายในสภาเนี่ยรัฐบาลต้องเป็นฝ่ายชนะเพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลขึ้นมาได้ด้วยเสียงข้างมากอยู่แล้วนะ แม้ฝ่ายค้านจะโจมตีกล่าวหายังไง หลักฐานจะชัดเจนยังไงแต่เมื่อถึงเวลา รัฐบาลก็ต้องยกมือให้กับรัฐบาลนะก็ต้องชนะกันไปส่วนรายละเอียดหรือพลความในการที่นำมากล่าวหากันนั้นเป็นเรื่องของ หน่วยงานอื่นซึ่งมีอยู่จะเอาขึ้นมาดูแลกันยังไงอยู่ตรงนี้ครับถ้าหน่วยงานต่างๆเหล่านี้องค์กรอิสระต่างๆได้วินิจฉัยไปบนพื้นฐานของความเป็นกลางอย่างแท้จริงไม่มีธงไม่มีการตั้งเป้าหมายไว้ล่วงหน้า ประเทศนี้คงไปได้แน่นอน แต่ถ้าเผื่อเกิดเป็นการพิจารณากันแบบมีเป้าหมายชัดเจน ว่าจะต้องเอาให้แพ้ไปฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็อยู่กันลำบากมันก็จะมีการต่อสู้ความวุ่นวายต้องมาอีกแน่นอน ในเรื่องที่มีการอภิปรายหลายๆเรื่องผมก็เห็นด้วยว่าฝ่ายรัฐบาลเองหลายๆท่านชี้แจง ลำบากครับ ลำบากเพราะว่าพฤติกรรมบางพฤติกรรมเนี่ย มันทำให้มองเห็นว่าได้มีการใช้อำนาจมากมายเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ก็ต้องไปสู้กันต่อในกระบวนการที่เลยกว่าเรื่องนี้นะ มันกระทั่งเรื่องทุจริตต่างๆก็ต้องไปพูดกันในเรื่องในขององค์กรต่างๆอีกทีหนึ่งนะก็ ผมว่าทุกอย่างขนาดนี้ก็ดีแล้วครับเดินไปได้ดีแล้วก็ขอให้มันดีไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะและจริงๆแล้วเนี่ยนะคะผลโหวตนะคะสำหรับความไว้วางใจแล้วก็ผลโหวตหรือคะแนนเสียงที่ไม่ไว้วางใจนะคะอันนี้เนี่ยควรที่จะภูมิใจกับนายกรัฐมนตรีไหมคะคุณอนันต์คะสำหรับ 308เสียง
คือ มองตามเสียงข้างมากที่คุณวิเดชพูดนะรัฐบาลชนะอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ปัญหาก็คือว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจับประเด็นเป็นหรือเปล่านะครับอย่างช่องโหว่เรื่องทุจริตเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ศึกษาข้อมูลชัดเจนหรือเปล่าว่ามันมีช่องโหว่หลายช่องนะครับเกี่ยวกับการที่รัฐบาลอภิปรายเนี่ยนะครับมีช่องโหว่เยอะแยะโดยเฉพาะเรื่องทุจริตเนี่ยแต่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยจับประเด็นตรงนี้เป็นหรือเปล่าแล้วก็มีข้อมูลลึกที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นออกมาแฉได้หรือเปล่า วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ในทางการเมือง รู้ตัวเองหรือเปล่าไม่ทราบว่าเหมือนกับถูกโดดเดี่ยว นะครับเพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์เล่นการเมืองโดยใช้สูตรเก่าเล่นการเมืองโดยใช้ยุทธวิธีเก่าด่าคุณทักษิณเป็นหลัก แล้วก็พยายามที่จะทำให้รัฐบาลนี้ล้ม ปัญหาก็คือว่าถ้ามีหลักฐานหรือมีช่องโหว่จากการอภิปรายที่อาจจะมีคนมองเห็นเนี่ยนะครับแต่ ฝ่ายค้านเข้าไม่ถึงข้อมูลตรงนั้นเนี่ยหรือคิดไม่เป็นหรือว่าคิดไม่ทันอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ได้มาพูดเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นการเสียโอกาสนะครับในการที่เป็นฝ่ายค้านที่จะล้มรัฐบาล
ค่ะค่ะคุณเรืองไกรคะในกรณีที่มีผลโหวตออกมานะคะเกี่ยวกับคะแนนเสียงต่างๆที่นั้นนายกรัฐมนตรีได้รับ308เสียงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถชี้ทิศทางด้านการเมืองได้ไหมคะ
ก็ ถ้ามองแบบ ทั่วไปนะครับก็เข้าใจเช่นนั้นนะฮะว่าเพราะว่าคะแนนเสียงเนี่ยนั้นมี
ค่ะ
จำนวนเต็มอยู่500สสเนี่ยนะฮะท่านนายกเนี่ยได้เกิน 60% 308 เสียงเนี่ยนะฮะ ทีนี้ สิ่งที่เรา ต้องกลับไปดูเนี่ยคือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการ
ค่ะ
อภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ย เขานับที่คะแนนเสียงไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่นับที่คะแนนไว้วางใจนะฮะ องค์ประชุมเนี่ยโดยหลักแล้วองค์ประชุมต้องเกินกึ่งหนึ่งคือต้องมีคนเข้าประชุมเนี่ยเกินตั้งแต่251คนขึ้นไปเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น คะแนนเสียงเนี่ยไม่ไว้วางใจต้องได้ถึงประมาณ251เสียงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ย มีแค่ ที่ออกมาเนี่ยนะไม่รวมไม่นับของ พลตำรวจโทชัดเนี่ยก็ประมาณ160นะครับภูมิใจไทยเนี่ยก็แกว่งนะไม่ลงคะแนนนะฮะแล้วก็เห็นชัดนะฮะตอนนี้ การที่จะเอา251มาลบออกประมาณ160เนี่ยฝ่ายค้านต้องมีคะแนนเนี่ยจากฝ่ายรัฐบาลอีกตั้ง90เสียง นะมันยากมากนะครับมันยากมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ ABAC โพไปชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ ต้องไปถามใหม่ว่านะฝ่ายค้านนะฮะมีคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่เพียงพอ นะมันต้องถามในประเด็นนี้นะคนทำโพลเนี่ยต้องไปอ่านข้อกฎหมายเหมือนกันแต่ถ้าถามทั่วไปความรู้สึกเนี่ยทางข่าวสำนักข่าวส่วนใหญ่ก็จะไม่พูดประเด็นไม่ไว้วางใจนะจะไปพูดว่าเอ๊ะโอ้โหนายกได้308อันนี้เนี่ยมันใช้สำหรับกรณีเวลาโหวตเลือกนายกเขาใช้เสียงข้างมาก
ค่ะ
นะเสียงทางบวกแต่กรณีไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาใช้เสียงทางลบ เหมือนกับกรณีของศาลเหมือนกันถ้าจะวินิจฉัยว่าเหตุผลเนี่ยเขาใช้เสียงทางลบเนี่ยต้องมากเกินกึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้นับอย่างนี้แต่ก็โอเคเราเข้าใจอย่างนี้ก็ว่ากันไปเพราะประเพณีปฏิบัติเราก็เคยคุ้นเคยกับตัวเลขข้างมากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ยังคงเข้าใจตามที่ดิฉันเข้าใจตอนแรกเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะอิงคะแนนมากๆนั่นคือสิ่งที่ดี
ก็เห็นหลายที่ฮะไม่ว่าเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ก็มักจะไปพูดถึงว่าโอ้โหเนี่ยคุณเฉลิม287คุณชัดคุณสุกำพล284โอ้โหท่านนายกได้บวกอีก8จาก 300เป็น308เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันไม่ได้ตัดสินตรงนั้น
จริงๆเนี่ยนะไม่ต้องมีนะแค่100เสียงก็พอแต่ว่าถ้าประชาธิปัตย์ได้แค่190ก็ยังไม่ชนะครับยังปลดไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ไหม ค่ะเอาละค่ะเป็นที่เข้าใจนะคะเป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะมองอีกด้านหนึ่งหรือว่ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะคะแนนเสียงมากๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตัดสินอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะคะแนนเสียงในการไม่ไว้วางใจเนี่ยถือว่าเป็นข้อสำคัญนะคะสำหรับการอภิปรายในครั้งนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของทางรายการกลับมาค่ะ ค่ะผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของทางรายการจัตุรัสข่าวนะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ดีนะคะบทสรุปแล้วเนี่ยนะคะจริงๆตามประเด็นเขาบอกว่า ทางคุณทักษิณนะคะท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้มีการสกายผ่านเข้ามานะคะเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะคะคุณประเดชคะ
ในวิวของผมนะฮะ ผมเห็นว่าท่านประธานทั้งสามทั้งทุกคนเนี่ยทำงานเต็มความสามารถแล้วนะฮะ บรรยากาศในขณะนั้นเรารู้กันแน่ๆอยู่แล้วว่าเมื่อถึงเวลาโหวตเนี่ยคนชนะก็คือรัฐบาล นะมันรู้กันชัดโดยชัดเจนไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ชนะคือรัฐบาลแน่นอน แต่นี่จะทำให้การประชุมเนี่ย มันไปสู่ จุดจบอย่างราบรื่นอย่างสวยงามอย่างที่ถูกต้องได้ยังไงเนี่ย อันนี้เป็นวิธีการ ท่านประธานสภาทั้งสามเนี่ยได้พยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุม กลไกต่างๆในการอภิปรายเนี่ยให้เป็นไปอย่างที่ว่ามันน่าดูคือเหมือนผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะฮะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เรารู้พล็อตกันอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้มาแล้วตลอดเวลา หลายๆสิบปีที่มีการ ประชุมในทางในทางเมื่อรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งจะเป็นบรรยากาศเดียวตลอดไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าจะรื่นรม หรือไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เราได้ชื่นชมทุกบรรยากาศจะเป็นเหมือนกันหมด ทุกครั้งจะมีการ walk out มีการด่าทอมีการตะโกนโวกเวกโวยวาย ปัญหาของท่านทั้งสาม ที่เป็นประธานสภา แล้วต้องผลัดกันขึ้นมาทำหน้าที่ก็คือการ ทำให้มันสงบลงให้ได้ทำให้มันผ่านไปให้ได้เพราะฉะนั้นบางครั้งบทบาท ก็ต้องไปเอื้อให้กับฝ่ายค้านเนี่ยมากขึ้นถึงตัวเองจะมาจากการเป็นรองประธานสภาประธานสภาจากการเลือกตั้งของจากการแต่งตั้งของฝ่ายรัฐบาลก็จริง แต่โดยบทบาทโดยหน้าที่แล้วมันบังคับให้ไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็โดยหน้าที่คือทำยังไงให้การอภิปรายครั้งนี้จบได้อย่างสวยหรูจบได้อย่างดีจบแบบที่รับได้ขึ้นมานะเพราะฉะนั้น การที่ใครจะไปด่าหรือโวยวายว่าเฮ้ยเอื้อกับฝ่ายค้านมากไป เอื้อกับฝ่ายนู้นไปไม่ดูแลไม่ปกป้องคุณปู อะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมว่าก็เป็นการพูดไปแต่โดยหน้าที่แล้วผมว่าท่านทั้งสามทำดีนะและเมื่อผมมองไปใน โดยรวมไปตามโต๊ะกาแฟต่างๆไปตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆทุกคนก็บอกว่าก็ชื่นชมว่า ภารกิจของท่านประธานทั้งสามนี่มันหนักหนาสาหัสที่สุดแล้วนะฮะ ส่วน มันจะไปกระทบกระทั่งใครหรือดูแล้วไม่ใช่เป็นพวกเดียวกันเนี่ยผมว่าอันนี้ต้องอโหสินะฮะ ต้องอโหสิให้ท่านประธานทั้งสาม นะเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะดูเอียงไป 100% หมดแล้ว ฝ่ายประชาธิปัตย์ก็จะได้ประโยชน์ในการใช้บรรยากาศตรงนั้นในการทำเรื่องราวต่างๆมา ผมจะตำหนินิดเดียวหรือว่าอาจจะต้องพูดถึงก็คือกรณีของคุณ ที่สรุปการอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์เป็นคนมีลีลา เป็นคนมีศรัทธาจากประชาชนอยู่วันนั้นท่านเล่นเนี่ย ผิดพลาด ท่านทำลายศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตัวท่านไปเยอะ จากการที่พยายามที่จะ หาเรื่อง เหน็บแนม หรือใช้บรรยากาศ ในลักษณะที่ถือว่าอยู่ในจังหวะที่กำลังจะตีหัวเข้าบ้านเนี่ย สร้างประโยชน์โดยที่ไม่หวั่นไหว ไม่แคร์ต่อความรู้สึก ของ คนอื่นอย่างเงี้ยไอ้ตรงจุดนี้ฮะทำให้เรื่องราวเนี่ยมันเกือบไม่จบและทำให้เรื่องราวเนี่ยวุ่นวายไม่รู้จบแต่ทั้งหมดก็เป็นเกม เพราะฝ่ายประชาธิปัตย์เองเนี่ยได้ทิ้งเวลาให้กับท่าน จุรินทร์เนี่ยยาวนานมากเป็นพิเศษ นะฮะ จนสามารถจะเอาไปใช้ในประโยชน์ในทางทิศทางอื่นได้ด้วยแต่ว่ามันทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสูญเสีย ศรัทธา นะไอ้ฝ่ายที่ รัฐบาลจะต้องมาโวยวายคนของรัฐบาลจะต้องออกมาท้วงติงอันนี้เป็นเรื่องปกติ ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เสิร์ฟออกมานอกกติกาเขาก็ต้องป้องกันดังนั้นมันจะกลายเป็นการตีหัวเข้าบ้านทางเดียว มันก็ทำให้บรรยากาศในตอนจบเนี่ยไม่หรูหรา ดูแล้วมันมีปัญหาดูแล้วมัน ไม่น่าชื่นชมนะแต่ยังไงก็ตามแต่ในวิวของคนดู ในวิวของคนที่ได้อยู่กับการประชุมสภารัฐสภามาตลอดชีวิตอย่างพวกผมนักข่าว ผมบอกว่าท่านได้ทำอย่างที่เต็มความสามารถแล้วครับ
ค่ะคุณเรืองไกรคะมีความคิดเห็นเดียวกันกับคุณประเดชไหมคะ
ก็ผมมองในกติกา นะครับอันนี้คือผมก็อยู่สภา เนี่ยเราจะยึดถือเรื่องของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกับข้อบังคับเป็นหลักนะครับ หลักการการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ ถ้ายื่น อภิปรายด้วยข้อกล่าวหาว่า1มีการทุจริตนะฮะ2มีความร่ำรวยผิดปกติ3ใช้อำนาจขัดต่อกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ นะครับ3ข้อกล่าวหาเนี่ยต้องยื่นถอดถอนที่วุฒิสภาก่อน นี่คือหลักการในรัฐธรรมนูญมาตรา 271 นะครับแต่นี้ข้อบังคับเนี่ยก็จะมีการกำกับขึ้นมาว่าไอการอภิปรายเนี่ยจะต้องไม่อยู่นอกประเด็น นะฮะก็3วันเนี่ยก็จะไปนั่งทักท้วงกันเห็นไหมว่าเอ๊ะมีกล่าวหาเรื่องนี้ไหมถ้าไม่ได้กล่าวหาเรื่องทุจริตแล้วเอาเรื่องทุจริตมา อภิปรายก็จะมีการประท้วงกันว่ามันไม่ได้อยู่ในข้อกล่าวหานะครับมันทำไม่ได้ผิดข้อบังคับก็จะมีการถอนออกไปอย่างเช่นกรณีคุณนครมาฉิมถอนหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในประเด็นของการทำหน้าที่เนี่ยท่านสมศักดิ์เนี่ยต้องยึดหลักการตัวนี้นะครับซึ่งน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ยึดหลักการปล่อยมันก็เลยมีการประท้วงขึ้นมาคราวนี้การคนปิดเนี่ยคือท่านจุรินทร์เนี่ย ก็ไปในทางที่เสียหลักการ คือไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่พยายามจะอย่างพี่ประเดชพูดอะพยายามจะใส่เงื่อนไขที่ไม่ได้พูดมาใน3วันมันก็เลยเกิดปัญหานะครับในทางมุมมองของคนที่เคยอยู่สภาเห็นว่าอันนี้นะครับถ้าดูข้อบังคับหรือรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ครั้งนี้ เสียน้ำหนักไปเยอะครับ
ค่ะคุณอนันต์คะเหลือเวลานิดนึงมีข้อคิดเห็นอะไรไหมคะ
ผมคิดว่าชั้นเชิงทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ ค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ทำการบ้านมาล่วงหน้าด้วยว่าจะพูดเรื่องอะไรที่ทำให้รัฐบาลต้องเสียอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องหลักฐานทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ศึกษาชัดเจน
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียประโยชน์ของพรรคประชาธิปัตย์เองโดยพรรคประชาธิปัตย์เองเป็นคนเสียฮะ
ค่ะเอาละค่ะเกมการเมืองนะคะยังไงก็เป็นเกมการเมืองนะคะจะจบลงแบบไหนคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องคอยติดตามกันไปยาวๆแล้วกันนะคะและค่ะก่อนที่จะล่ำลากันไปในวันนี้นะคะค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะที่นำไปประยุกต์ใช้กับผลผลิตของตนเองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะท่านพิธีกรทั้ง3ท่านดิฉันและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน